สวัสดีครับ T Sport Channel ขอนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกวันนี้เป็นเกมที่แพทสเตเดียมครับการท่าเรือ เอฟ ซี เปิดบ้านเจอกับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด
การท่าเรือเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับสองครับสิบสองนัดชนะเก้าเสมอหนึ่งแพ้สองครับมียี่สิบแปดแต้มครับส่วน เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับอยู่อันดับเก้า สิบสองนัดชนะห้าเสมอสองแพ้ห้ามีสิบเจ็ดคะแนนครับ เราไปดูผังการเล่นของการท่าเรือ เอฟ ซี ครับวันนี้มาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ ส่วน เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ
เอาครับเกมที่แพทสเตเดียมกำลังจะเริ่มแล้วครับ ผู้ตัดสินคุณมงคลชัยเพชรศรีแล้วเป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันครับที่แพทสเตเดียมครับวันนี้เจ้าถิ่นนะครับการท่าเรือ เอฟ ซี ครับอยู่ในชุดเก่งนะครับน้ำเงินส้มครับ ก็จะบุกจากซ้ายไปขวานะครับในขณะที่ฝั่งผู้มาเยือนครับกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดก็อยู่ในชุดสีเขียวครับสำหรับเมืองทองครับแล้วเปิดจังหวะนี้โยนเข้าไปแม่แล้วจะเกี่ยวมาได้ครับเอาแล้วครับบดินทร์ผาลาในกรอบเขตโทษแล้วเปิดเข้ากลางมาอู้จะยิงครับอิสระไกรสอนแล้วก็ดีๆนึงติดเซฟครับแม่แต่ว่ามีจังหวะเป่าไปแล้วละครับ
จังหวะนี้นี่ เกือบไปครับ เอส จี เมืองทองเกือบเสียประตูนี้ครับ โอ้โหจังหวะซ้ำนี่เน่งๆเลยครับดูทีครับ บดินทร์ผาลาครับแล้วจังหวะนี้มันแกเหม่อไปหน่อยครับเนี่ยครับบอลออกหลังไปแล้วครับโอ้โหลูกนี้ถ้าเข้าไปก็ไม่ได้อยู่ดีครับ นี่ครับชัดเจนครับบอลออกไปแล้วครับ แต่ว่าดังวันลำแกก็ยังผวามาเซฟไว้ได้ครับ
เอาละครับขึ้นมาแล้วครับสรวิทย์พานทองเปิดเข้ากลางจังหวะนี้แม่ลึกเกินไปครับสุดท้ายไปเข้าทางของวรวุฒิศรีสุภาเลยครับ
ทำกันได้ดีครับ
ดูจังหวะนี้ของเมืองทองเปิดมาดันเลยจะไขว้โอ้โหดูครับจะเล่นเสาแรกครับแม่สุดท้ายไม่ตรงกรอบครับ
โอ้โหดูครับลวดลายลีลาบราซิเลียนครับแดเลครับ จังหวะหลอกของสุพรลูกที่สวยมากครับเปิดเข้ามาแล้วไขว้ด้วยขวาครับโอ้โห ต้องชมเลยครับลูกนี้เป็นลูกที่ ลวดลายได้ดีครับแต่ว่าบอลมันไม่ตรงกรอบ
บดินทร์ลากจี้ใส่เข้าขวาแล้วกดลูกนี้ติดเซฟมาซ้ำอีกทีเอาแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์แล้วครับอดิศักดิ์ไกรสอนครับยิงให้กับการท่าเรือ เอฟ ซี ขึ้นนำไปแล้วครับ
อืมนี่ครับบอกเลยครับใจเย็นๆครับพยายามจะไม่ดีใจครับ เอ เค ไนน์ ครับอดิศักดิ์ไกรสอนครับทำประตูที่เจ็ดของตัวเองในไทยลีกซีซั่นนี้ได้แล้วครับจากจังหวะซ้ำดูครับ จังหวะของบดินทร์ครับมาเนี่ยดวลกับสุพรเนี่ยรู้ทั้งรู้ครับแต่เอาไม่อยู่ครับ ยิงด้วยขวาโอ้โหดังวลำปัดมาแล้วตรงนั้นเนี่ย ตำแหน่งดีจริงๆครับอดิศักดิ์ไกรสอนครับ อือ
ก็ มาในสภาพทีมที่ถือว่าขาดเยอะด้วยนะครับในเกมวันนี้ที่แพทสเตเดียมครับเปิดเข้ามาเอาละครับวรวุฒิต้องปัดแล้วบอลยังไม่ออกเอ้าอุ้ยแล้วโมโหเนี่ยครับหันหลังโป่งเลยครับสุดท้ายยังเคลียร์ออกมาได้ครับ ดันเล แล้วเปิดเข้ามาอุ้ยแล้วดอกล็อกโขกโอ้โหเนี่ยครับเอาชนะตัวประกบอย่างดันเลด้วยครับแต่ว่าบอลมันออกหลังไปครับ
เปิดด้วยขวามาครับแล้วลอยมาตรงนี้ครับ นี่ครับได้เช็ดตรงนี้ครับคืออาจจะไม่ให้เสียกันครับระหว่างเอเลียสดอลลอกับอดิศักดิ์ไกรสอนครับ
ครับลูกเตะจากปากประตูครับ ของฝั่งท่าเรือแม่แต่ว่าผู้ตัดสินครับ คุณมงคลชัยเพชรศรีครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับที่เพชรสเตเดียมครับการท่าเรือ เอฟ ซี ครับขึ้นนำ เอส จี เมืองทองยูไนเต็ดอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เอาละครับคุณมงคลชัยเพชรศรีครับให้สัญญาณเริ่มเกมครึ่งเวลาหลังครับที่แพทสเตเดียมครับ เดี๋ยวต้องดูว่าฝั่งผู้มาเยือนนะครับ มาริโอยูรอฟสกี้นี่จะขยับแบบไหนด้วยนะครับในการที่จะกลับมาในเกมนี้ครับคือกล้องก็จับมาที่เอเลียสดอลเลาะอ้าวแล้วลูกนี้ตกลงไปในกรอบเขตโทษโอ้ยังตีเข่าเคลียร์ออกมาได้ครับแล้วกดอีกทีหนึ่งครับเอเลียสอีกทีหนึ่งครับแม่เนี่ยครับตีดาวแล้วครับเควินดิรมรำแล้วจะฟ้องเอาลูกแฮนด์บอลหรือเปล่าครับ
ดูอีกทีครับจังหวะเปิดของประกรณ์ครับ แล้วเป็นเอเลียสได้หม่งตรงนี้ครับ โอ้โหแล้วตีเข่ามาได้ครับโฮชาก่อนที่จะมา ซ้ำจังหวะสองครับ ช่วยทีมได้แล้วครับลูคัสโฮชา จังหวะจะข้ามบอลของโกซุนกีครับ
เลี้ยงมาตรงกลางสรวิทย์แล้วเติมมาครับทางขวาสุพรปีนะกาตาโพกดลูกนี้โอ้โหครับทางเสาไปนิดเดียวเท่านั้นครับ
โอ้โหลองยิงดูเองครับตัดจากขวามารับบอลตรงกลางครับ ดูครับจังหวะพามาของสรวิทย์ทำได้ดีครับเนี่ยดึงผู้เล่นท่าเรือไปหมดเลยครับแล้วสุพรมีช่อง แต่ยิงตรงนี้เนี่ยมัน ไต่หลังเท้าติดซ้ายก้อยออกหลังไปครับ
จริงๆทางขวานี่มีสารัตกัญญโรจน์รออยู่นะครับ
ใช่ครับ
เลือดแกมีครับแต่ว่าครึ่งหลังแกแม่มาครับเติมมาแล้วทางซ้ายสรวิทย์กดลูกนี้แม่ติดเซฟครับเอาละครับยังเก็บได้แล้วเดาะทีหนึ่งสารัตในกรอบเขตโทษคืนกลับมาโดนเคลียร์ทิ้งตูมาเลยครับ
โอ้โหจังหวะนี้ครับซาโตะเล่นกับสรวิทย์ได้สวยเลยครับแล้วเข้าซ้ายด้วยครับตรงนี้วรวุฒิต้องปัด และสารัตตรงนี้ไป เลือกจังหวะเล่นหลายจังหวะก็ ผู้เล่นการท่าเรือ เอฟ ซี นี่มาครบแล้วครับ ลูกนี้ถือว่าให้ดีครับแล้วเข้าซ้ายข้างถนัดด้วยครับสรวิทย์
ไปทางซ้ายแล้วครับเอาแล้วครับไดสุเกะสาโตกกดลูกนี้แม่ตรงกรอบครับแต่ว่าวรวุฒิรับไว้ได้ครับ
จังหวะเปลี่ยนจากขวาไปซ้ายทำได้ดีมากครับสรวิทย์พานทองให้มาซาโตะ จับแล้วนิติพงษ์ไม่เข้าก็ลองกดเลยครับ
จังหวะนี้ปกรณ์เปรมพักปกรณ์เห็นไม่มีใครกดเองดีกว่าครับแม่เจ้าตัวเหมือนจะลื่นล้มด้วยแต่ว่าบอลก็หลุดเสาไกลไปครับ
ยิงได้ลุ้นเลยครับแม้จะลื่นครับ นี่ครับรับบอลมาแล้วแตะมาตรงนี้เนี่ยไม่มีใครเข้าประกบแกก็ลองยิงดูเลยครับ โอ้โห นี่ครับที่มาของคำว่าลูกยิงหล่อลื่นครับ
ครับ
ปกรณ์เปรมพักครับ
สรวิทย์พานทองครับทางขวา สรวิทย์มองหาดันเลกลับมาแล้วอุ้ยแล้วล็อกเข้าซ้ายลูกนี้ดันเลถึงอีกทีแล้วยิงอู้ติดเซฟครับไม่ได้ครับอู้เราไม่ได้ประตูตีเสมอครับเมืองทองครับ
บอลทางขวาในสรวิทย์พันทองเนี่ยมองข้างในเห็นได้เลยคนเดียวก็ต้องปาดเข้าไปเลยครับด้วยขวาแล้วดูครับพิงตรงนี้หายไปเลยครับเอเลียสดอเลาะและไขว้เนี่ยยังดีว่า เอเลียสยังไปตามสกัดบอลตรงนั้นได้ครับโอ้ดาเลแกหมุนสวยมากครับแต่จังหวะยิงเนี่ยมันเบาเกินไปครับเนี่ยครับไปกระแทกใส่บริเวณใบหน้าของวรุษศรีสุภานิดนึงครับ
คือคนที่พลาดก็คือเอเลียสดอลเลาะในการประกบนั่นแหละครับแต่ว่า พอแกพลาดปุ๊บแกยังไปแก้ตัวครับเนี่ยครับไปสกัดจากเส้นปากประตูเลยครับครับ
โอ้โห
ไดสุเกะสาโตะยกมาวีระเทพในกรอบเขตโทษแล้วยกจังหวะนี้แม่เนี่ยครับคือจังหวะที่กระดกนี่มันยาวเกินไปครับสุดท้ายไปข้อมือของวรวุฒิศรีสุภาครับ
ไอเดียดีมากครับดูซาโตะชิปให้ตรงนี้ครับแล้วหลุดไป แม่ต้องชมครับแนวรับของการท่าเรือ
แล้วเป็นสารัชยิงโอ ดูครับคือแกหลอกกันตรงนั้นสองสามคนครับสุดท้ายเป็นสารัชกัญญาโรจน์ครับยิงไปตรงตัวของวรวุฒิศรีสุภาครับ
นี่ครับ ถ้าหล่อแบบนี้นี่
ครับ
คราวหน้าเราต้อง <laughs> สมาธิดีๆครับ
คือหลอกหลอกแบบสะดุ้งด้วยนะฮะ ไปที่เนลสันโบนิยาเนลสันเข้าขวาออกไปทางขวาครับอดิศักดิ์ไกรสอน แม่ล็อกเข้าซ้ายไหลไปที่เนลสันโบนิยากดลูกนี้ สองศูนย์ ไปเลยครับโอ้โหครับ แม่ยิงประตูขึ้นนำ สองศูนย์ ครับให้กับการท่าเรือ เอฟ ซี ครับ
นี่ครับขอเสียงหน่อยครับชาวท่าเรือครับ นี่ครับมาดามแป้งครับสะใจสุดๆครับ ทำได้ดีครับโกซุนกีให้มานี่ครับเริ่มจากโบนิย่าเขาเองเลยครับแล้วให้ไปทางขวาครับที่ เซกิโอโซเรสครับก่อนจะล็อกตรงนี้แล้วดีดมาครับตามทางนะครับแตะด้วยซ้ายกดด้วยขวาครับผ่านดังวันลำและลูคัสโฮชาเข้าไปครับ
เนี่ยครับคือต้องชมจังหวะของซิโอซัวเรสเนี่ยครับ แล้วยิงแกเล่นเสาไกลเลยครับ
สลับกันเล่นตัวจริงตัวสำรองแต่ว่ายิงประตูได้ทั้งคู่นี่ครับนี่ครับกราฟิกขึ้นมานาที แปดสิบหก ครับประตู สองศูนย์ ของเนลสันโบนิยาครับการท่าเรือ เอฟ ซี สอง เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ด ศูนย์ครับ
อ้าวสารัชยังได้ครับสารัชกัญญาโรจน์อุ้ยโดนจิ้มจังหวะนี้ผู้ตัดสินไม่เป่าครับโอ้โหครับเนี่ยแหละครับ
มาแล้วครับจังหวะแตะโอ้โห จังหวะเข้าของเอเลียสดอลเลาะครับ
คือ คือบอลเนี่ยก็โดนครับแต่ก็โดนสารัชด้วยแหละครับ
จังหวะแกเข้านี่แกแล้วดูไซส์ตัวเลยครับ
จะมีสักลูกไหมสุพรเปิดมาแล้วลูกกดลูกนี้โอ้โหครับแม่เนี่ยครับมีโอกาสวางเท้ายิงเลยครับแต่ว่ายังปัดออกหลังไปได้ครับต้องชมวรวุฒิศรีสุภาเลยครับ
ต้องโวยเพื่อนครับปล่อยให้โล่งได้ยังไงครับบอลจากสุพรครับแบ็คขวาเปิดมาแล้วเป็นแบ็คซ้ายครับตัวสำรองที่เพิ่งลงมาครับสกุลชัยแสงโทโพครับ ได้แปด้วยซ้ายครับโอ้โหบอลจะแสกหน้าครับแต่ว่า วรุษศรีสุภาแกปัดได้แล้วดูครับ
โอ้โห ตอนนี้ทดครบแล้วนะครับที่แพทสเตเดียมแล้วผู้ตัดสินครับ คุณมงคลชัยเพชรศรีครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันที่แพทสเตเดียมครับก็เป็นเจ้าถิ่นนะครับสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี ครับเปิดบ้านเอาชนะกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดไปสองประตูต่อศูนย์ครับ
We are fans.